สวัสดีจ้าเพื่อนๆแม่นันทุกคนวันนี้แม่นันอยู่ในสวนนะคะ เพื่อนๆพามาดูอะไรมาเบิ่งจ้ะ มาดูกันมื้อนี้แม่นันก็มาเช็คความเรียบร้อยของวัวควายเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มาเช็คความเรียบร้อยมาเอาฟางเอาอาหารข้นให้น้องวัวเนาะแต่ว่าเพิ่นฉลาดฉลาดเด้อจ้ะเบิ่งแหน่ ฉลาดมากเบิ่งเพิ่นดูดกินตั้งแต่อาหารข้างล่างพี่น้อง ฉลาดมาก ให้ดีอ่ะเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงวัวเนาะ เอาเกลือเด้อจ้ะเด้อเอาเกลือละลายในน้ำเนาะเอาใส่บัวเฮาบัวหดน้ำหดผักพี่น้อง เอาเกลือละลายแล้วก็เอามาเทราดข้างบนเนาะจ้ะ เอามาเทราดข้างบนฟางเขาจังสิกินดีเนาะอันนี้เขาเริ่มเบื่ออันเริ่มเบื่ออันบ่อยากกินฟางแล้วจ้ะเริ่มเบื่อไม่อยากจะกินแล้วเนาะ แล้วกินแต่อาหารเนาะพี่น้องเราให้อาหารข้นด้วยให้ให้ฟางด้วยเบิ่งแหน่โอ้ยเหี้ยเข้าไปข้างในน่ะพี่น้องเราสิเอาออกมาอยู่ เขาเริ่มเบื่อแล้วจ้ะเบิ่งเขาดูดทิ้งดูนี่ เขาดูด <laughs> ฉลาดบ่จ้ะใครว่าวัวควายโง่ไม่ใช่นะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดเนาะเขาไม่ได้โง่อย่างที่เราคิดนะเขาฉลาดมาก ตามที่แม่นันเลี้ยงมาเนี่ยเขาไม่ใช่สัตว์โง่นะฉลาดมากเพราะว่าแม่นันเคยสัมผัสมาแล้วเนาะ เคยสัมผัสเคยเลี้ยงเขามาหลายปีไอ้ตัวเล็ก อร่อยไหม อร่อยไหมหืมอร่อยไหม แซ่บบ่ กิน กินนะกิน เดี๋ยวแม่จะไปตัดหญ้าสดมาให้กินเนาะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปตัดหญ้าสดมาให้กิน ให้ให้ฟางแล้วก็ให้อาหารคนเขาก็ต้องให้น้ำเขาน้ำจ้ะอย่าให้ขาดน้ำเนาะ อ่าถ้าขาดน้ำอาจจะทำให้วัวเราตายได้เนาะจ้ะเพราะว่าบ่ได้กินน้ำเนาะเพราะว่าเขากินอาหารอาหารนี่มันก็สิร้อนเนาะจ้ะ มันสิร้อนเขาบ่ได้กินน้ำ มันก็ เฮ็ดให้ น็อกได้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แม่นันก็สิไปตัดหญ้าสดอีกเนาะจ้ะไปตัดหญ้าสดให้เขากินอีก หญ้าก็หญ้าเราปลูกไว้เองเนาะหญ้าหวานอิสราเอลก็ก็มีทั้งหญ้าปลูกไว้แล้วก็หญ้าที่ว่าเกิดเองธรรมชาติก็มีเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนก็เพิ่งจะลงหญ้าก็ยังไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่เราก็เลยให้เขาอยู่แบบนี้ก่อนอ่ายังไปเลี้ยงไม่ได้นะจ๊ะก็ต้องให้อาหารแบบนี้ก่อนเนาะ วันนี้แม่นันก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ จะไปตัดหญ้าสดมาให้น้องวัวเนาะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปแม่นันดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย